โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำโดย ดร.ประจักษ์ เข็มไคร รับนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนเรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โครงการสุขาดี มีความสุข ได้ดำเนินการประชุมและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามนโยบาย 6 ขั้นตอน มีการปรับปรุง ซ่อมแซม และพัฒนาห้องน้ำ เพื่อให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา มีการกำหนดผู้รับผิดชอบประจำจุด โดยให้ความสำคัญของห้องน้ำในสถานศึกษา การพัฒนาห้องน้ำให้บรรลุหลัก 5 ประการ โดยโรงเรียนมีจำนวนนักเรียน 2,700 คน มีจำนวนห้องเรียน 78 ห้องเรียน มีอาคารเรียนทั้งหมด 4 หลัง และมีห้องน้ำอยู่ทุกอาคาร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ทำการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษาดังนี้ พื้นห้องน้ำแห้งสะอาดสว่างและไม่ลื่น ผนังเพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ ที่กดโถปัสสาวะสะอาด ไม่มีคราบสกปรก พื้นแห้งอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ปกติ น้ำใช้สะอาดและไม่มีลูกน้ำ ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำสะอาดอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ ที่ฉีดชำระหรือสายฉีดชำระทำด้วยวัสดุแข็งแรง ทนทานทำความสะอาดง่ายและอยู่ในสภาพที่ดีใช้งานได้และสะอาดหรือมีกระดาษชำระไว้ให้บริการเพียงพอ อ่างล้างมือก๊อกน้ำกระจกไม่มีคราบสกปรก มีป้ายห้องน้ำชายหญิงหรือป้ายสำหรับคนพิการ หรือมีสัญลักษณ์ขนาดมองเห็นได้ชัดเจน มีที่รองรับขยะมูลฝอยประจำห้องน้ำที่สะอาดอยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสวยงาม เหมาะสมถูกสุขลักษณะ พื้นที่ห้องส้วมต้องมีความลาดเอียง มีจุดระบายน้ำอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดของพื้นห้อง มีการระบายอากาศดีและไม่มีกลิ่นเหม็น จัดให้มีการทำความสะอาด ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่ที่เหมาะสม กรณีที่มีห้องส้วมตั้งแต่ 2 ห้องขึ้นไปให้แยกเป็นห้องส้วมสำหรับชายหญิง โดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ไฟฟ้าแสงสว่างภายในและภายนอกเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณและปลอดภัย สภาพทั่วไปจัดให้เหมาะสมสำหรับผู้พิการ ผู้สูงวัย เด็กเล็ก และประชาชนทั่วไป หรือมีส้วมแบบนั่งราบไว้บริการสำหรับผู้พิการ ผู้สูงวัย มีการให้บริการห้องน้ำ ห้องส้วม พร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการรวมทั้งให้บริการบุคคลภายนอกและประชาชนทั่วไป บริเวณที่ตั้งห้องน้ำต้องไม่อยู่ที่ลับตาเปลี่ยว หรือ ปรับพื้นที่บริเวณให้ดูโล่ง สว่าง สะอาดเหมาะสม มีน้ำใช้ที่สะอาดและพอเพียง หรือมีที่กักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้กรณีฉุกเฉินสำหรับชำระล้างตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ในเรื่องการรักษาความสะอาด มีแผนบริหารจัดการห้องน้ำสถานศึกษา มีการรับฟังความคิดเห็นปรับปรุงการให้บริการ และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567